สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกม Interland กันดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เราไม่ผ่านนะครับ ในระบบของ Interland มันก็จะสอนเราแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางอันที่มันยากจริงๆหรือว่ามันอาจจะเล่นแล้วได้คะแนนน้อยนะครับ ก็ลองดูจากตรงนี้เป็นตัวอย่างครับ เริ่มต้นอันแรกแล้วกันด่านสีแดงครับแม่น้ำแห่งความจริง
แม่น้ำที่ไหลผ่าน Interland เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงและเรื่องสมมุติ
background แล้วกันว่า
แต่สิ่งต่างๆก็ไม่ใช่อย่างที่ตาเห็นเสมอไป
ไม่ใช่เกี่ยวกับหูนะไม่
ใช้ความคิดทบทวนอย่างถี่ถ้วนในการข้ามแม่น้ำสายนี้ คอยระวังนักหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตที่ดักซุ่มอยู่ในน้ำด้วย พวกเขาจะคอยหลอกล่อคุณ ตอบคำถามในแต่ละแท่นให้ถูกต้อง แล้วคุณจะข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำได้สำเร็จ
เริ่มต้นนะครับคำถามแรกไม่รับอีเมลที่มีหัวข้อชื่อเรื่องตลกตลกซึ่งเป็นคนโกงแน่นอน เราจะทำยังไงจะจัดการยังไงนะครับมีเรื่องสามแนวทาง แนวทางแรกส่งต่อให้เพื่อน แนวทางที่สองไม่คลิกลิงก์ใดๆแล้วทำว่าเป็นสแปม แนวทางที่สามลบอีเมลและลืมลืมซะแนวทางนะครับที่ควรจะเป็นก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนโกงอยู่แล้วก็ไม่ควรคลิกลิงก์ใดๆครับเราก็ทำเครื่องหมายว่าเป็นสแปมต่อมาข้อที่สองเป็นคำถามจับเวลาสิบห้าวิครับคำถามถามว่าถ้าได้รับคำขอเพื่อนจากคนที่ไม่รู้จักจะทำอย่างไรตรวจสอบโปรไฟล์คนดังกล่าวแล้วก็ตัดสินใจดีสองตอบรับสิใครจะชอบมีเพื่อนสามปฏิเสธขอบใจนะแต่ไม่ดีกว่าก็น่าจะต้องปฏิเสธนะครับถ้าเราไม่รู้จักเขาอาจจะปลอมเป็นชื่ออื่นหรือเป็นคนอื่นมาก็ได้เพื่อมาดูข้อมูลเรามาสังเกตการเช็คอินเราครับอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ต่อมามีคนที่โรงเรียนคุณอาจจะรู้ที่อาจจะรู้จักทักแชทมาหาบอกว่าอยากชวนเที่ยวจะทำอย่างไรครับ อ่า ตอบไปเลยว่าตอนนี้คุณอยู่ไหน ตอบกลับไป อ่า ตอบคำถามที่มีแค่คนในโรงเรียนเดียวที่รู้จักและก็สามารถตอบได้ หรือบอกว่าเขาจะไปคุยด้วยตัวเองที่โรงเรียนนะครับกับสุดท้ายน่ากลัวจังตอบไปเลยว่าอย่ามายุ่งอีก นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าการที่ มีคนทักเข้ามา แล้วเป็นเพื่อนในโรงเรียนเดียวกันหรือคนที่รู้จักกันอาจจะเป็นโปรไฟล์ปลอมก็ได้นะครับเพื่อให้เราหลงเชื่อได้ง่าย ต่อมาถ้ามีคนที่โรงเรียนนะครับรู้จัก ทักแชทมาหาคุณแล้วบอก อ้าว อ้าว มีสามช้อยนะถ้าตอบผิดสักครั้งก็ ลบไปสิบห้าคะแนนครับ คุณต้องการดาวน์โหลดแอปสนุกสนุกเกมใหม่ แต่ไม่มีรีวิวเลยและดูไม่ชอบมาพากล ดาวน์โหลดมาดูดีกว่าว่าปลอดภัยหรือเปล่า ยากจังถ้าไม่แน่ใจลองคุยกับผู้ใหญ่ ถามเพื่อนว่าคิดยังไง ลองตอบมันนะครับ ไม่แน่ใจถามผู้ใหญ่ โอ้ ต่อมาคำถามที่ห้า คุณได้รับอีเมลลูกโซ่จากเพื่อนที่ท้ายคุณส่งต่ออีเมลนี้ไปให้เพื่อนอีกสิบคนเพื่อชิงโมโนสามสิบเจ็ด เป็นอีเมลลูกโซ่นะครับก็คือต้องส่งต่อ ดู ส่งต่อให้เพื่อนสิบคน อาจเป็นอีเมลปลอมได้แต่ลองดูไม่เสี่ยงสอง ลบอีเมลดังกล่าวแล้วบอกให้เพื่อนทราบว่าเขาอาจถูกแฮก สามส่งแค่สิบคน จะไปได้อะไรต้องส่งยี่สิบคน อ่าได้ ต่อมา คำถามข้อที่หก เป็นคำถามจับเวลานะสิบห้า คุณทำอะไรได้บ้างเพื่อปกป้องไม่ให้มันถูก หนึ่งไม่แชร์รหัสผ่านกับใครที่ไม่ใช่ผู้ปกครอง สองตั้งรหัสผ่านที่ไม่เหมือนใครและเก็บไว้เป็นข้อมูลส่วนตัว สามตั้งรหัสผ่านที่ไม่ที่ไม่เหมือนใครและคาดเดาได้ยาก เลือกกันนี้แล้วกันครับขอเลือก มาตั้งรหัสไม่เหมือนใครแล้วอาจจะจำได้ บอกผู้ปกครองไปผู้ปกครองอาจจะเข้าไปดู ต่อมาคุณอ่านเจอเรื่องราวหลุดโลกในเว็บไซต์ เว็บไซต์ข่าวที่เป็นเว็บไซต์ที่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงข่าวปลอมกันแน่ เราลองมาดูคำตอบกันใช้กฎสามแห่ง และลองหาแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้สองแห่ง นะครับต่อมาตรวจสอบเว็บไซต์นั้นดูถ้าเว็บไซต์นั้นเป็นเว็บไซต์ที่เป็นทางการก็น่าจะเชื่อถือได้ ข่าวจริงข่าวปลอมไม่รู้แต่เรื่องที่มันบ้าแชร์กันไปด้วย ถ้าอันนี้กฎสามแห่งครับ กฎสามแห่งก็น่าจะมี ในอินเทอร์เน็ตเราก็ลองดูนะครับว่า ถ้าใช้กฎมันก็น่าจะเป็นเรื่องดี คำถามต่อไปข้อที่แปด ควรลงชื่อเข้าใช้อีเมลจากคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดคุณควรทำยังไงเพื่อให้บัญชีปลอดภัย ออกจากระบบเมื่อใช้งานเสร็จ ใช้โหมดส่วนตัวหรือระบุตัวตนของเบราว์เซอร์ทำทั้งสองอย่างให้ดีที่สุดก็ต้องทำทั้งสองอย่าง โอเคต่อไป ข้อที่เก้า สิบห้าวิครับคำถามจับเวลา อีเมลใดเหมือนอีเมลของบุคคลที่มีตัวตนจริง อันนี้ นะครับ ต่อมาอันที่สอง ต่อมาอันที่สามอันนี้ดู ดูสบายตาดูน่าดูนะ สรุปอ๋อ ได้นะ ข้อสุดท้ายนะครับ เพื่อนเกมเมอร์เสนอจะทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่จะส่งผลต่อคะแนนของคุณ ก็คือส่งผลคะแนนในเกมนะครับอาจจะเป็นไอเทมก็ได้ เกมเมอร์คนนั้นขอข้อมูลบัญชีส่วนตัวของคุณเพื่อทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเราจะทำยังไง หนึ่งเจ๋งไปเลย สองไม่ต้องสนใจแล้วก็บล็อก สามขอข้อมูลการเข้าสู่ระบบของเขา เราอาจจะเป็นมิจฉาชีพเองก็ได้ ดังนั้นก็ไม่ต้องสนใจครับก็บล็อกลูกนั้นไป อ่าเรียบร้อยข้ามฝั่งแม่น้ำได้ครับ นี่ก็ stage นี้เป็น stage ของการเรียนรู้ครับ stage ต่อไปจะเป็น stage ของการ ทบทวนความรู้
เวลาออนไลน์เราจะต้องระมัดระวัง
เวลาออนไลน์เราต้องระมัดระวัง
ฉันจึงคอยสังเกตสิ่งต่างๆเพื่อแยกแยะระหว่าง
ฉันจึงคอยสังเกตสิ่งต่างๆเพื่อแยกแยะระหว่าง เพราะเขามีคนอ่านอยู่ ระหว่างเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกลวง เรื่องสวยไม่สวยครับแยกแยะได้นะดีหรือไม่ดี ก็ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเท่าไหร่ครับใหญ่เล็ก รัดกุมหรือคาดเดาง่าย ออนไลน์หรือออฟไลน์เรื่องจริงหรือหลอกลวง ตอนนี้เหมือนเขาจะล่อลวงรหัสผ่านครับเกี่ยวกับ เอ ที เอ็ม ไป
เมื่อมีคนพยายามหลอกให้ฉันบอกรหัสผ่านหรือข้อมูลส่วนตัวนั่นเรียกว่า
ยืนยันแบบสองขั้นไม่ใช่นะครับการเข้ารหัสก็ไม่ใช่ ตอนนี้เป็นการทำให้เกิดความปลอดภัยครับสองข้อนี้ การกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์ก็เป็นเขาเรียกว่าไซเบอร์บูลลี่ครับการขโมยความลับไม่ใช่ การหลอกลวง ก็เป็นได้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าพยายามหลอกลวงเช่นอาจจะปลอมนะครับปลอมแปลงคนที่เรารู้จักหรือสิ่งที่เรารู้จักอยู่แล้ว นะครับเช่นสร้างแอปขึ้นมาทำหน้าตาคล้ายๆกัน นะครับเมื่อเราไปซื้อปลากระป๋องตานกพิราบ มันจะมีนกพิราบสองตัวกับตัวเดียวนกพิราบตัวเดียวเป็นของแท้ อีกยี่ห้อหนึ่งเป็นของปลอมมีตัวนกพิราบตัวใหญ่ตัวตัวเล็กอยู่ไกลๆอันนี้เป็นของปลอม การหลอกลวงแบบนี้เขาเรียกว่าฟิชชิ่ง
ฉันใช้ทักษะนักสืบในการหลีกเลี่ยง ถ้าบางอย่างฟังดูดีเกินไปก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง
อืมใช้ทักษะนักสืบในการหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอะไรครับ หลีกเลี่ยงดอกไม้หลีกเลี่ยงรหัสผ่าน หลีกเลี่ยงผี หลีกเลี่ยงข้อมูล หลีกเลี่ยงผู้ลุกขึ้นช่วยเหลือ โอ้หลีกเลี่ยงกลโกงนะครับก็หลีกเลี่ยงกลโกงไป ตอบคำถามทบทวนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จบ ภารกิจด่านนี้นะครับแม่น้ำแห่งความจริง เมื่อจบภารกิจปุ๊บเนี่ยก็จะมีสรุปคะแนนนะครับ หน้านี้ในมือถือครับก็กดรับประกาศนียบัตร พอกดรับประกาศนียบัตรก็ให้พิมพ์ชื่อจริงครับ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าเด็กชายเป็นภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์ชื่อจริงกับนามสกุลได้เลย เสร็จแล้วกดคำว่าอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องมือถือครับพอใส่ชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเพราะว่าบางเครื่องไม่สามารถออกเกียรติบัตรได้ พอถึงหน้านี้นะครับก็แคปภาพไว้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในคอมก็กดจากคอมแล้วนะครับ เสร็จแล้วเปิดเกียรติบัตรขึ้นมาแล้วก็แคปภาพนี้นะครับเอาไปส่งในกลุ่มเฟซ สมมติว่าแคปภาพนี้ปุ๊บนะครับ ไปที่กลุ่มเฟซห้องเรียนนะครับสมมติว่าเรียนห้อง หนึ่งทับหกนะครับ ก็มาที่กลุ่มหนึ่งทับหก เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ครับพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ ปุ๊บแล้วก็แนบภาพถ่ายนะครับภาพที่เราแคปไว้ นี่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งใบ ครับ ง่ายไหม อ่ะ เดี๋ยวเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วปุ๊บนะครับกดกากบาทปิด แล้วก็กดคำว่าต่อไปครับ